สวัสดีครับ พบกับรายการท่านหลอดอานนท์
ทนงถวยดุน
ของคนคอย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวบิดเอง เดี๋ยวล้มธนงถวยคืออะไร
ชื่อคนนะธนงถวยของคนคอย
แดดจางๆที่เคยสาดส่อง บอกตรงๆไม่เคยอบอุ่น
ตอนนี้ผมก็ถึงโคราชแล้วนะครับ เป็นทริปขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไปหาแม่ หาพ่อ หาครอบครัว หาหลานๆนะครับ กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ ก็ตามฟอร์มนะครับผมก็แวะพักจุดเดิมนะครับ ริมเขื่อนลำตะคองสวนท้าวสุรนารี เป็นสถานที่ที่มาตั้งแต่วัยเด็ก จนเนี่ยจนโตก็ได้มีโอกาสมาเอง แต่ก่อนที่ผมเคยเล่าไปก็คือ จะเข้ากรุงเทพหรือว่าจะกลับบ้านก็พ่อก็จะพาแวะที่นี่นะครับ แวะพักกินข้าวนะครับ แล้วผมก็จะเป็นคนแบบว่าเมารถเมารถเก่ง ก็จะอ้วกตลอดทาง เปิดแอร์ไม่ได้นะครับ ไม่ถูกกับแอร์รถยนต์ ไม่รู้เป็นไร ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากสวนย่าโมในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้า หลังจากที่เสพบรรยากาศอยู่ที่นี่นานพอสมควร วันนี้สภาพอากาศเป็นใจครึ้มฟ้าครึ้มฝนเย็นสบาย กับวิวธรรมชาติโซนภาคอีสานที่เริ่มเขียวขจีในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ระยะทางจากอ่างทองไปจนถึงยโสธรทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สอง เป็นเส้นที่คุ้นเคยที่ใช้ในการเดินทางกลับบ้านเป็นประจำ แต่ก็ต้องเปิด จี พี เอส อยู่ดีไม่รู้ทำไม ในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า ผมเดินทางมาถึงเขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม กับนาข้าวสีเขียวตลอดเส้นทาง เป็นวิวที่เห็นแล้วสบายตามาก เป็นการทำเวลาได้ค่อนข้างดี กะว่าจะไปถึงบ้านประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง สายฝนโปรยปรายลงมาต้อนรับผมเล็กน้อยก่อนเข้าเขตอำเภอเมืองยโสธร ผมเลือกที่จะขับผ่านเข้าไปในตัวเมือง ด้วยเหตุผลที่ว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆสมัยเรียนเทคนิคยโสธร และจะแวะซื้อขนมไปฝากเด็กๆด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ภูมิลงมา พี่ภูมิ
ทำ ทำไมอ้วนจังเลย
ลงมา ลงมา ไม่มีใครทายถูกเลย
ใครทายถูก
ไม่มีภูมิมีแต่คนไทยหนึ่งทุ่มครึ่งหมดเลย
เหรอ
คนไทยหนึ่งทุ่ม วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรา
อ้าวพี่ภูมิไม่ใช่ทำไข่เจียวเหรอ
อุ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ผัดกะเพราก็ได้ <laughs> ผัดกะเพราด้วยไงผัดกะเพราพี่มิ้วไง
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่
กะเพรา
นี่อย่างแรกเราก็ต้อง
กะเพราอะไรกะเพราหมู
อย่างแรกเราก็ต้องตำน้ำพริก
ตำพริก
เอาบอกพริกน้อยๆนี่มันไม่ใส่น้ำบอก
ตำพริกก่อน
แต่ว่าเขาตาเลยตามของลางดีกว่า
นี่เชฟกระทะแหลกตอนน้ำมันเดือดก่อน
ใครสอนมิ้วทำกับข้าว
มิวทำเอง
ทำเอง
ใจ
ไม่ใช่แม่ยุ้ยเหรอ
ฝึกทำเอา
ลุงหนูมา
อ้าวมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่าอย่าใกล้ถังอย่าใกล้อ้าวปิดอย่าใกล้เตาแก๊สมาก พี่ภูมิเอาไฟอ่อนๆใช่ไหม
ใช่
เนี่ย เอาถือด้วยฝากถือแล้วก็
ถ่าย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 ไปถ่ายพี่มิวตำน้ำพริก
จับดีๆมันจะร่วง
โอ้
เออ ไปสัมภาษณ์พี่มิวดิหนูอยากทำบ้างทำไง
อะไรทำอะไร
ทำปลาทูทอด
โอ้หนูจะเอาไข่เจียวหรือไข่ดาว
เอาไข่เจียว
ไข่เจียวตีเองไหม
ตีเอง
ไม่ใช่นะพี่มิว
โอ้ก็ถ่ายใกล้เกิน
ไฟไม่แรงเลย
โอ้ยภูมิไฟไม่แรงได้ไง
แบบไหนเขาตอนนั้นหันสมอง
ไม่รู้
ในร้านค้าเขาตอกปอกแล้วก็ปรับเลยนะ
มานี่
โอ้
ในร้านค้าเขาตอกปอกแล้วก็ขวับเลยนะ
มานี่
เหรอจริงๆอ่ะ
เออให้น้องเห็ด
อย่าเห็ดเอาลงไปอีกผมมันก็แตกเบิดนะสาซะ
เออทำเอาให้ได้ทำเอง
วางไว้ก่อน
อันนี้จะทอดกี่ฟอง
ไม่รู้
สามฟอง
แล้วแต่
เออมันสามฟองก็พอ ขอผักเยอะๆนะ
น้ำ
อยากกินกะเพราเยอะๆ ได้ไหม
ชอบเหมือนแม่ยุ้ยเลย
ขอผัดกับผัดกะเพราไม่ใช่ผัดหมู
เอาแต่ใบกะเพราไปผัด
นี่ไงหมู หมูอ้วน
วันนี้เอามีดมาจาก เค เอฟซี
ร้อยขางมันกบ
จะพริกบอก
เฮ้ย
ไม่หมดแล้วมั้ง
ไปซื้อผัก
โอ้ยเจ็บเย้ตลับเมตร
เดี๋ยวตอนพุ่งไปเขาไปเดินทางไกลพุ่งไหนเห็นกับเขาอย่าง
อันนี้มันเหมือนปอกคอเลยไอ้เหมือนที่ใส่วอกเกิลน่ะใช่ไหม
ทำ พุ่งพุ่งตำพุ่งตำบอกพุ่งมีทุกคนบอกว่าแซว
ใช่วอกเกิลไหมอันนี้วอกเกิลไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
มันเป็นกำ
ไม่ใช่มันเป็นกำไรแขน
นานาจะทอดเองเหรอ
ไฟเหลืองมาสุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นานาจะเจียวหรือทอด
ตอกไข่แบบพุ่งเจียว
ไม่ใช่ อันนี้คือไข่เหลืองมาสุก
เวลา
จะเป็นแม่ค้าได้ไหมทำอะไรคะ
ทำไข่เจียวค่ะ
จบวิศวะอะไรมา
หนูใส่ใส่ใส่หกหยด
ใส่อะไรบ้าง ตอนนี้ใส่อะไรลงไปบ้างแล้ว
ใส่แม็กกี้อย่างเดียว
ต้องใส่อันนี้ด้วยไหม
หืม
ใส่ใบกะเพราด้วยไหม
หืม
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่ไข่เจียว
มันไม่ใช่ไข่เจียว
ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่ผัดกะเพรา
ยี่สิบหยดได้แค่นี้แหละ
ไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยใส่ ใส่ตอนกินมันจะได้ไม่เค็มมาก
ยี่สิบหยดเลยเหรอ หนูใส่แค่หกหยด
เอาตาไผ่จะไปทอดซ้ำมันนี่ เอาคือเอาขึ้นรถพอแล้วไอ้พวกเราใส่เลย
ใส่หกหยดก็พอ
เออเดี๋ยวค่อยไป
โอ้
เดี๋ยวค่อยเงี่ยง
นี่ไข่แดงไม่สุกพี่มิ้วเหรอเนี่ย
ใช่
ของภูไหม
ไม่ผมอยากทอดเอง
แล้ว แล้วเราก็เอียงปูอยู่สามพันแล้วมันที่ว่ามึง
ไม่ตอนแรก
อยากทอด
เราได้โปรตีนจากไข่
ฮะ
โปรตีนแล้วก็น้ำมันด้วย
น้ำมันก็เป็น
อุ้ย
เอา
แล้วน้ำมันเป็น
<laughs>
ได้โปรตีนเค็ม
หนูหนูก็ออกมาถือแล้วก็มาข้างนอกดิไม่ต้องวางตรงนี้เอามายืนยืน
ได้โปรตีนได้ไขมัน
นานาเมื่อกี้ขอโทษนะที่ตั้งใจอ่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจพูดผิด
เอาผัดกะเพราเขาใส่แครอทด้วยป่ะ
ใส่ใส่หั่นแบบเล็กๆหั่นเป็นรูปหัวใจก็ได้
เหรอ
หั่นยังไงอ่ะ
ลุงนนท์ไม่เคยกินใส่แครอทเลย
ก็หั่นแบบคูนาไงคูนาเคยหั่นบีบมะนาวครึ่งลูก สามสองค่อยๆนะนะนะ
เอาสามสองหนึ่ง
ไข่เจียวมันไม่กระเด็นเหมือนไข่ดาวนะนะ
อร่อยแล้วนะ
ใกล้ๆ
น่าไง
นะนะค่อยๆนะค่อยๆ
ไม่ต้องใส่เยอะนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีอะไรเหรอ
แต่ตอนเด็กๆพี่มิ้วหัวหยองนะ
หมอหยองใช่
ใช่
ตอนนี้พี่มิ้วหัวไม่หยองแล้ว
นิ้วรีดผมผมแตกปุย
แตกปุย อะไรคือแตกปุย
อันนี้ใส่หมูหมดเลยไหมครับ
พี่เมียหนูขอทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ ทำอะไร
เอา ลุงนนท์ไม่เคยผัดเลยนะกะเพรา
วัดดิ
ลุงทำแต่
ลุงนนท์ทำไม่เป็น ลุงนนท์ทำแต่งาน
ตอนนั้นอะ
ตอนทำพิซซ่าเตาถ่าน
หรือมีดผู้ใหญ่
เอาล้างแล้วเหรอบอถ้วย
ยัง
ล้างเอาเอาเก้าอี้ไหม
อะไร
ลุงนนท์เอาเก้าอี้ให้ มันล้างแนวนั้นบ่ถ้วย <laughs> พี่ภูมิไหนหั่นไปรูปอะไร
ตัววีหรือหัวใจก็ไม่รู้
มันลูกตูด
หันรูปจูด
ผู้ผู้ใดพาเห็ด
เห็นคุณครูพาทำตอนทำกับข้าว
อ๋อ อีหน่อยๆล้างถ้วยแล้วบ่น้ออีหน่อยๆหืม <laughs>
เซฟ ตั้งแต่นี้พ่อกับแม่
ตอน
อ้าวชิมแล้วค่ะ
ลุง ลุง
ไม่รู้ว่าขาดอะไร ว่าเค็มไปหรือเปล่าจืดไปหรือเปล่า
ถามต้องให้ คุณลุงเป็น ผู้
ขาดอะไร
วิวัฒนธรรมไทย
เค็ม
เค็มๆนะ
แต่ว่าไผ่กินกับของมันพอดีเท่านั้น
แต่ก็พอดี
ให้ภูมิลองชิมดู
ได้อยู่ ไปไปชิมฝีมือพี่มิ้วไป
มาดิ หมูมีทั้งอันใหญ่ทั้งอันเล็ก
ล้างมือเร็วจะกินข้าวแล้วครับ พอแล้วจังมาล้าง
โอ้ย ไม่ล้างให้เสร็จก่อน
เอา เหลือจากอันนี่
หายอยู่นิดหน่อย
เหลือ ไหนตะเกียบเขาเขาถูอย่างนี้ใช่ไหมตะเกียบอ่าเขาล้างอย่างนี้เหรอ
กินกับข้าวพอดี กับข้าวพอดี
ใช่ไหมคะ
น้องไม่รู้หนังสือไปก่อน
เอา
ไม่รู้คิดเหมือนลุงหรือเปล่า เค็มๆนิดหน่อย
ผมเดินทางมาถึงบ้านในเวลาบ่ายโมงครึ่ง ในวันที่พ่อกับแม่ไปขายของ พี่มิ้วก็จะดูแลน้องๆอีกสองคน หลานๆก็เลยช่วยกันทำกับข้าวมื้อเย็นให้ผมกิน ไหนมีใครบ้าง
พี่มิวเข้ากล้องหน่อย
ลงคลองสนอจักหน่อย
จักรยานตะลง
ลุงลุงเอามัน
เพลงลงบน
เออ โอ้ยถึงหมด
พวกมึงถือหยาไว้อย่าง เนาะ
พอแล้วนะเล่นเล่นแค่นี้เลยเนาะ
ไม่มีพนังมานี่ เอา
ไปอีกวะ
ไปอีกสิ เอามา
เรื่อง
โอ้เราจะถึง หอไอเฟล ไม่เป็นอ่ะ
เอ้ย ขอดูหน้าหน่อย
นั่งด้วยกันสามคนลุงจะถ่าย
สามสอง
ลุงจะถ่าย ลุงถ่ายด้านหลังไหม
สวัสดีค่ะว่าทำอะไรคะ
นี่ค่ะมาขับรถเล่นค่ะ
เดี๋ยว
เอา
นี่แหละจะไปถ่ายให้ดู
ไปถ่ายเอง
นี่ สวยมาก
ทำแบบ slow motion
ว้า
สาม
ว
สอง
สวยมาก อันนี้คือทุ่งนะคะ คือทุ่ง อันนี้อยู่บนฟ้าเลย ว้าว มีคนล้มด้วย มีคนล้ม มีคนล้มค่ะทุกคน
สวัสดีครับ พบกับรายการฮัลหลอดอานนท์
ขนมถ้วยดุน
ของคนคอย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้วยคน
อย่าเดี๋ยวปิดเอง เดี๋ยวล้มธนงถวยคืออะไร
ชื่อคนนะคนสวยคงคนคอยก็
ไม่รู้ ยาบายาบายา
นี่ลองมาเชื่อสิหอไอเฟล
ทุกคน หอไอเฟ
เอาถือเอาถือเอา
ลนานาถ่ายหอไอเฟลหน่อยนานา
ระวังอย่าว่า เฮ้ยมีหอไอเฟลด้วย
นั่นไงนานาจับด้านหน่อยถ่าย
ระวังเฮียเด้อ
ถ่ายหอไอเฟล
ลงซื้อมากี่บาทหรือว่ามันมากับกล้อง
ไหน
อันโกโปร
ซื้อแยกสิครับ เดี๋ยวไปล่อหมาให้หมาไล่
ไม่ไล่หรอ
หมื่นหมื่นกว่าบาท นานแล้วลุงซื้อประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ไม่ไล่ มันแค่ตามมันนั่น
แต่ก่อนลุงเอาโทรศัพท์หรืออะไรอัดตอนดีดกีตาร์ร้องเพลง
ทำไม ในตามันชัดในกล้องมันไกลเสร็จพอนะ
หืม
โทรศัพท์หรือกล้องตอนดีดกีตาร์ร้องเพลง
โทรศัพท์ แต่ก่อนตรงนี้เป็นสระนั่น
ใช่
เขาถมเหรอ
ผสมแล้วก็ทำเป็น
โอ
โอ้โห มั้นดับ
ยางนี่ยางไกลเลยตรงนู้นนี่
โอ
เนี่ยเสาไอเฟลเร็ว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 
้
เช้าวันใหม่กับภารกิจในวันนี้คือพาแม่มาเก็บหน่อไม้ เป็นสวนผักของลุงกับป้าที่อยู่กลางทุ่งนา อันนี้เราห้อยขวดไว้หยังรดน้ำต้นไม้บ่นี่
มดแดงมาไข่มันบ่เป็นจักเทียดอกไข่มันก็เลย
อ๋อให้ให้ไข่ใส่ขวดนี่บ่
บ่ไข่ใส่ขานี่มันนี่แม่เบิ่งกันน่ะ
อ๋อ ถ้ามันมีน้ำมันก็สิไข่บ่
แม่มันก็บ่ไข่ตายมันดอกแม่มาเบิ่งหลายเที่ย อัน แต่ว่าไข่ ใส่บักเมาก็บ่เป็น
ไปแย่งไปทั่วทีบมันก็กัดเอาตั่ว
กัดแม่ ใส่บักเมา
ยายลุงไปแหย่แหย่มดแดงนะ
ป้าดูแม่แม่บางครั้งอีกกันน่ะ มีไหมจ๊ะเอาไม้มาแย่ไปแกงใส่เดี๋ยวนี่
มันบ่มีดอก
พูนทางอูพูนอยู่พูนถูกมึงแม่บักเมาไงติมันบ่เป็น มึงเนี่ยธรรมดามันดกดกได้ถูกเลยบักเมาแต่ปีนี้มันก็ว่าเป็นบัว
อ๋อ อุ๊ย อิหยังกัด
มันมันมา
มดแดง มี
หมดแดง
ไปแหย่รังมันมันก็กัดเอาบัดนี้
อืม อืมดูขึ้นมาบ้าง
นี่เรามา
ป้านอนอ่อนช้อนสูง
สับหน่อไม้ อันนี้กินได้อยู่บ่นี่ซ้ำนี่
ได้พักขึ้นสูงมากเลย
ให้มันใหญ่บ่
จ้ะหันยังไง ที่สูงมาก เอาเปลือกไข่มันไข่ที่นี่
อันนี้ไงน้อยๆนี่ นี่
อันนี้มันก็เล็กเกินไป
น้อยโพด วางไว้เลยเดี๋ยวผมใส่กระสอบ นี่มันแกงได้พอหม้อบ่แม่
ห่วยแม่นั่นก็บ่ได้ลูก
บ่ได้แม่นบ่เพราะว่า
อืมเดี๋ยวเขาสิไปปอก
เพราะว่าแกะออกหมด
แม่นเอาให้พอ
เอาแต่ทางในมัน
แม่นลูก
ยายลุงบอกไปหาเห็ดเผาะ แต่หน้าที่ผมก็คือต้อง ต้องแบกหน่อไม้ออกไปที่รถ ก็เลยให้ยายลุงไปหาเห็ดเผาะคนเดียว
เก็บผักกระถินก่อนผักป่า ดอกกระเจียวก็บ่ได้กินจากดอกปีปีจายว่าได้กิน
เขากินดอกมันซะบ่แม่
แม่นถ้ากินดอกมันนั่น งามงามงาม ก็ดึงเอานั่นลูกอะดอกน่ะ
ดึงเอาให้หยังนั่น
ดึงเอาเลยดึงไปไปกินกับคน
นี่
แม่น ถอนไปเลยถอนหมดเลย
หักบ่ หลังจากเสร็จภารกิจเช้านี้ผมก็จะแวะไปหาเพื่อนคนหนึ่ง ที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยประถม จนใครๆเขาขนานนามของเราว่าเป็นคู่เกย์กัน
ส่งเขากับหัว
มันคือหัวหัวกูแนวใด
เอากูก็เบิ่งกูก็เป็นช่างตัดผมเนาะกูก็เบิ่งกูก็เบิ่งออก
เจ้าช่างตัดผมคนอื่นเขาคือบ่หัว
หัวมันก็แล้วแต่เส้นเด้ซ้ำเป็นช่างซักนี่แหล้ว
แต่ในวันนี้ จะลืมเรื่องราวที่มี
ทรงผมใหม่ครับ
แล้ว
กลางทุ่งบาร์เบอร์
เมนูสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้คือน้ำตกหมูและย่างหมู ซึ่งเพื่อนผมมันก็ฝีมือทำอาหารไม่เป็นสองรองใคร
นี่หั่นกินหั่นย่างหั่นในนี่
โทรทัศน์ยังมีอยู่ซุมื้อ
ปกติใส่มือขยำเลย
เดี๋ยวผมจัดการเองยาย
ออกกล้องเลย
ผมจะเป็นคนดัง ผักหอมหอม หอมเปรย์แล้วก็ใบมะกรูด หมักน้ำปลาจัก
เออนั่นแหละ
ห้านาที
หมักน้ำปลากับผงชูรสสองอย่าง
โอ้ยส่ำนี้ล่ะมันแซ่บ
งาน มันจะได้มันยังบ่เสียรสชาติ
อืม
แกวะ
ใช่ได้ อะไรได้หิวข้าวบ่นี่ ต้องน้ำเดือดบ่นี่
บ่ พอมันร้อนพอยามเราปรุงให้เครื่องปรุงมันละลายแหม เพราะว่าหมูมันสุกแล้วไง
ผงนัวเอ้ยบักพริก เบาเบาเบา
บ่เผ็ดเด้อเนาะ
บ่เผ็ดหลายเลย อุ้ยใส่แซ่บ
โอ้ผงชูรสเบิดว่ะ
เออนี่แหละส่ำนี้แหละสุดท้ายแล้วเห็นบ่
อืม แล้วล่ะบ่แซ่บละบาดนี้ ขาดผงชูรสนี่บ่แซ่บเด้กับข้าว
ข้าวคั่ว
แบบตำเองเนาะแบบหอม
อันนี้บ่เครื่องมึงเฮ็ดไว้
เออ จบ
โคเล ผงนัว อุ้ยแบบหลาย กลิ่นหอมห่วยห่วย เป็นอีกวันกับมื้ออาหารธรรมดาที่แสนพิเศษสำหรับผม กับการนั่งล้อมวงกินข้าวจกข้าวเหนียวที่คุ้นเคย และยังคงเหลืออีกหนึ่งภารกิจสำหรับผมวันนี้ นั่นก็คือการไปรับหลานๆกลับจากโรงเรียน
ห้องเลยเนาะ
จากอยู่ พะโล้ใส่ซื้อ
แม่นบ่
เอาเอามาจากจันทบุรีเหมือนตัวนี้
แม่น หมอนทองจ้ะ นี่บอกก็บ่เป็นนี่
ไปขายมาแต่ในบ้านพุ่นบ่ยาย
อันมาจากบ้านนาแกตัว
นี่คนมันนักแก่ด้วยนี่
นี่นี่สิสิไปบ้านแค้นบ้านเฮา
เอาแล้วคือขับมาทางนี้ไว้บ่ว่าหั่นแล้วขับมาทางนี้ขึ้นไปพุ่น
ลงไปหาพญายพ่ม
แดดจางๆที่เคยสาดส่อง บอกตรงๆไม่เคยอบอุ่น เท่ากับไอรักส่งผ่านมาถึงใจ อ่อนละมุนของกายแผ่วๆ
ถ่ายรูปให้หน่อย กล้องสวย มีไอควันด้วยเขาเอาตังค์ไว้ในนี้
วันนี้เรามาที่ไหนคะ
ที่ป่าย่านย่อมันเย็นมากเลยนะเนี่ย
หันมาพูดสิ
วัดบ้านย่อค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านย่อ ทุกคนดูบ่อน้ำวิเศษ บ่อน้ำลึกลับของว่าน้ำฝุ่น
มาพูดมาสิ
น้ำ
รับเด็กๆมาจากหลังเลิกเรียน เราก็มุ่งหน้ามาซื้อกับข้าวที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยรถกระบะน้องสาวของผม ก็เลยถือโอกาสพาหลานๆมาแวะเที่ยวทำบุญ ได้รับทั้งความสบายใจและความเงียบสงบ กับหลานๆที่ดูจะตื่นเต้นและสนุกกับสถานที่แห่งนี้ เขาเรียกจับหรือจก
จกให้
อ้าวมิวแกะด้วย รับไปเลยไม้ตีแมงวัน
น้ำผลไม้ดีเฟรช
น้ำผลไม้ดีเฟส
<laughs>
พอจับใหม่
อีวัน
พ่อจับแล้วพ่อจับแล้วมีน้ำตกด้วย น้ำตก
ไหน
นี่น้ำตก
ต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องถอดอันนี้เร็ว ถอดบ่
ไม่ต้องถอดอุ้ยต้องถอด
ตอนนั้นเราก็มาเราก็ถอดน้าไม่ถอดรองเท้าอ่ะ
เที่ยววัดเสร็จเราก็มาแวะตลาดเย็นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว มีพ่อค้าแม่ค้ามากมายมาเปิดร้านขายของ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟของที่นี่ เรามารีวิวกับข้าวกันหน่อย เป็นไงบ้างครับกะเพรากะเพราหิวมาก อร่อยไหมคะ อร่อยต้องทำยังไง
เยี่ยม
<laughs> อันนี้อะไรไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้อะไรมักกะโรนี
มักกะโรนี
มักกะโรนี
มะเขือเทศ
ที่ไหน เวียดนาม
อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น
อันนี้คือรอแม่ยุ้ยไปซื้อข้าว เรารออยู่ที่รถใช่ไหม
รออยู่ในสถานีตำรวจ
ค่อยๆเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ ไม่ต้องรีบ ห้าวันสี่คืนกับการเดินทางมาเยี่ยมบ้านของผม เป็นความสุขที่เรียบง่ายที่หาได้กับครอบครัว